อีกไม่กี่สิบปีข้างหน้า มนุษย์จะสามารถอัปโหลดจิตสำนึกของตัวเองไปอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ได้
เข้า คุณ
จะเชื่อหรือไม่อีกคำถามหนึ่ง
หรือ ถ้า
AI ฉลาดกว่ามนุษย์ทุกด้าน และสามารถออกแบบ AI ตัวใหม่เก่งกว่าตัวมันเองได้
ที่
แล้วมนุษย์จะยังเป็นสายพันธุ์ที่คุมโลกอยู่อีกต่อไปไหม มนุษย์กำลังเข้าสู่ยุคของการกลายพันธุ์ทางเทคโนโลยี หนังสือ The Singularity is Near โดย Ray Kurzweil ภายในปี 2045 มนุษย์จะไม่ใช่มนุษย์แบบที่เรารู้จักอีกต่อไป สิ่งที่เขากำลังพูดถึงคือ เทคโนโลยีจะก้าวล้ำจนถึงจุดที่เราไม่สามารถแยกมันออกจากธรรมชาติของมนุษย์ได้อีก และเขาเรียกจุดนี้ว่า The Singularity ภาวะเอกฐานทางเทคโนโลยี ตอนที่ 1 เทคโนโลยีไม่ได้เติบโตแบบเส้นตรง แต่มันเติบโตแบบ exponential Kurzweil อธิบายว่า คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดว่าเทคโนโลยีเติบโตช้าและค่อยเป็นค่อยไป แต่ในความจริงมันกลับเหมือนเส้นโค้งที่ค่อยๆ ลากยาว แล้วพุ่งขึ้นอย่างรุนแรง เหมือนที่เคยเกิดกับอินเทอร์เน็ต iPhone หรือ ChatGPT ที่คุณใช้อยู่ตอนนี้ เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ การแพทย์นาโน และการขยายชีวิตมนุษย์ล้วนเติบโตด้วยความเร็วแบบ exponential และเรากำลังเข้าใกล้จุดที่มนุษย์อาจหลอมรวมกับเทคโนโลยีอย่างถาวร ตอนที่ 2 การกลายเป็นอมตะอาจไม่ใช่นิยายอีกต่อไป เคิร์สไวคาดว่าภายในปี 2030 เราจะสามารถย้อนกระบวนการชราภาพ ใช้นาโนบอทซ่อมแซมเซลล์ และอัปโหลดจิตสำนึกเข้าไปในคลาวด์หรือร่างเทียม เขาเรียกสิ่งนี้ว่า transcendence การข้ามพ้นจากร่างกายแบบดั้งเดิม